ตัวนอนแล้วติดน้ำพอดีเนี่ยเย็นนะ แต่ไม่เข้าร่มนะ
โอ้โห
ครับ พี่มาศเป็นไงบ้าง
มากี่ตัวตัวเดียวเหรอ
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอ่ะ
ไปตัดไม้ไผ่ตรงนี้ไงตัดไม้ไผ่ไอ้ใส่ขลามพอดีพี่ชายอยู่ข้างบน
อืม
พี่ชายอยู่ข้างบนไอ้จะไปดึงเอาไม้ไผ่พอดีช้างมันมา
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
ใหญ่สิ
แล้วทำไมถึงมานั่งอยู่เนี่ยนะ
อ่ะวิ่งมาหนีมานี่นี่นี่ก็ไผ่
เหรอ
เออ พี่ชายอยู่บนต้นก็ไผ่ โอ้ยเมื่อยลม
ช้างอยู่ใต้กอไผ่ มาด หามส่งโรงพยาบาล กำลังช่วยคนหาลงจากต้นกอไผ่หามส่งโรงพยาบาลเพราะไม้ไผ่ปักตีนปักขา ช้างอยู่ใต้กอไผ่ มาด
กี่ตัวกี่ตัว
ช้างยังอยู่อย่าเพิ่มเข้าไป
จะนอนแล้วมั้ง
ก่อนที่เปล่าวะ
ค่อยๆลงมาไม่ต้องโดดดอก
น่าล้างนาแก
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ผมขึ้นไปยุงบน เนี่ย เอ อย่านไปกระโดดขึ้นไปได้เลย
ไหนไหนอยู่ไหน โอ้ตะวันออกก็ดีก็ว่าตะวันออกตะวันออกเออวัน
ช้างอยู่ทางตะวันออกตะวันออกไผ่
ตะวันออกก็ไผ่นี่ มามาลูก
หามส่งโรงพยาบาล กำลังช่วยคนหาลงจากต้นกอไผ่หามส่งโรงพยาบาล
เอามีดมีดมีด
โดดมาข้ามข้ามห้วยที่แรกนึกว่าจะอะไร
ตัวอะไรดิ
ตาเล่าให้ฟังสิ
โดด
มันอยู่ตรงไหน
ตามนี่นี่อยู่ไอ้เนื้อก็ไผ่ขึ้นไปนี่
ตามมาทำอะไร
ผมตัดไม้ไผ่ครับ
ตัดไม้ไผ่
ครับ
เห็นตัวช้างเลย
โอ้ยโดดโดดลงน้ำมันตามเพื่อนที่แรก
เหรอตอนนั้นกลัวไหม
ฮะ
กลัวไหม
ก็กลัวกันเหรอ
เหรอ
แต่ผมไม่กลัวอะไรหรอกผมอยู่กลางกอไผ่
โอ้อยู่บนกอไผ่เลย
ครับ
โอ้พักด้วยนี่เอ้าเอ้าพักพักพัก
บอกให้น้องบอกมึงรีบไปเลยว่ะ
อ่าโอเค
แค่แค่ขามันเราก็กลัวเลย
จักมือจักขาแล้วระบมเลยแล้ววันนี้ ตัว เลือดไหลมาตา
สั่นเลยนู้ยังสั่น
ยังกลัวอยู่ไหมเนี่ย
กลัวแล้ว
ผมปกติ
เมื่อกี้ยังหลอปาก
หามส่งโรงพยาบาล กำลังช่วยคนหาลงจากต้นกอไผ่หามส่งโรงพยาบาลเพราะไม้ไผ่ปักตีนปักขา
ตรงมือนี่
นอนอยู่ในในคลองมั้งครับ
นี่ครับ
นี่ ในป่ายูคา ล่องคลอง ถ้าล่องคลองมันตรงนี้มันมีฝายแตก
ตัวนอนแล้วติดน้ำพอดีเนี่ยเย็นเนี่ย แต่ไม่เข้าร่มนะ
โอ้นอนคุกกี่โคนมาแต่
น่าจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์
ลุกแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมันอยู่ใต้ในคลองเดี๋ยวผมเข้าไปถึงคลอง
ต้นไม้ใหญ่ไหน
สรุปว่าดันเหรอมน
ไม่ได้ดันไม่ได้ดัน
กูก็เข้าไปหามันก็เลยลุก ของผู้ใหญ่พรทิพย์หมู่สี่
เออเอาถ่ายถ่ายส่งให้ผู้ใหญ่
เฝ้าระวังช้างช้างโขงได้แตกออกมาหนึ่งตัว ก็ติดตามออกมา ช้างได้ ลงรางวี ตอนนี้ก็ได้ติดตามไป ตอนนี้ช้างก็ วนมา กลางป่าแล้วก็นอนอยู่ครับ รอผลักดันตอน บ่ายๆ ประมาณนี้นะครับ